วันนี้นะคะ เราจะไปทานข้าวกลางวันกันค่ะ ไปหาส้มตำกินกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวรอพี่โฮจุนปิดประตูบ้านก่อนนะคะ โอ้โห หน้าขาวมาเลยค่ะ <laughs> เอาละ พี่ไปอย่างนี้จริงๆเหรอลูก พี่ไปหน้าขาวเลยนะลูกนะ โอเคลูก กลัวร้อน กลัวร้อน เดี๋ยวเราแวะรับป๊าป๊าแป๊บหนึ่งนะคะ แวะมารับป๊าที่ร้านค่ะ จะได้ไปด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราวนไปเติมน้ำมันกันมาก่อน มีส้มตำ มีแหนมเนือง แต่จริงๆแล้วอยากกินส้มตำค่ะ <laughs> ไปค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ ตำสะดุ้งค่ะ ตำสะดุ้งแลนาค่ะ จริงๆแล้วร้านนี้อยู่หลังบ้านพิมพ์เลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ มีนาข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอร่อยไหมนะคะอาหาร แต่ดูจากรูปที่พิมพ์ search มาน่า จะแซ่บน่าดูค่ะ ชอบเลยค่ะ ปลาร้านัวๆนะคะ เดินชมวิวสักหน่อยค่ะ ว้าว สวยงามค่ะ นาข้าวประมาณไร่หนึ่งนะคะ อันนี้เมื่อกี้พิมพ์ถามพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ไถ เก็บข้าวด้วยนะคะ อ่า มีออกรวงนะคะ แต่ทางนู้นมีต้นมันสูงเนาะ มันก็มีล้มไปบ้างนะคะ สวยงามค่ะ ชอบมากค่ะ พิมพ์ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะคะ หวังใจว่า อาอายุเยอะๆนะคะ ก็อยากมีแบบนี้ที่ลพบุรีค่ะส้มตำแซ่บๆค่ะ
แล้วนะคะ
อันนี้ ต้มโคล้งนะคะ มีตำกุ้งสดปลาร้านะคะ แล้วก็อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ แทะไปแล้วครึ่งตัว <laughs> อร่อยค่ะ ดูสีแล้วใช่เลยค่ะ แซ่บแน่นอนค่ะ ความสุขของเรานะคะ ก็ อยู่กับครอบครัวค่ะ พิมพ์ชอบอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ กินข้าวด้วยกัน คุยกันหัวเราะกัน เท่านี้ก็มีความสุขมากแล้วค่ะ น่าชอบกินเหมือนกันนะคะ พี่จูนกินปลาร้าได้ พี่เจ้ากินปลาร้าได้ แต่ป๊าป๊ากินไม่ได้นะคะ ก็ป๊าก็จะกินเป็นตำไทยไปค่ะ ส่วนมาม่านี่ แซ่บยิ่งแซ่บยิ่งดีเลยค่ะ ชอบค่ะ <laughs> กุ้งกุ้งอ่าผิดกล้องผิดกล้องกล้องอยู่ตรงนี้มือใหม่ค่ะมือใหม่ <laughs> อร่อยค่ะอร่อยเลยค่ะเมื่อกี้พี่เจ้าของร้านก็เดินมาถามนะคะว่าอร่อยหรือเปล่านะคะบอกเลยว่าอร่อย มาพัทยานะคะตำสะดุ้งแลนานแนะนำให้มาทานเลยค่ะทั้งวิวสวยแล้วก็อร่อยราคาไม่แพงค่ะ พี่เจ้าของร้านน่ารักนะคะ มาเร็วหน่อยก็ได้นะคะเพราะว่าซุ้มอ่ะจะมีอยู่ประมาณแค่ ห้าหกซุ้มนะคะ ถ้าเรามาเร็วหรือว่าโทรมาจองเนี่ยก็จะได้นั่งซุ้มค่ะ โทรมาจองก่อนก็ดีนะคะจากอันนี้พิมพ์ก็นั่งรอคิวสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ซุ้มค่ะ นั่งในซุ้มก็จะเป็นส่วนตัวเนาะ ดีค่ะชอบค่ะบรรยากาศดีไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนค่ะมันโล่งนะคะ ลมพัดเย็นดีค่ะอืม <laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้วพี่จุนพี่เจ้าอิ่มแล้วไปค่ะเดี๋ยวขอไปเดินถ่ายรูปซะหน่อยนะคะ